สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวินนี่ ไดอารี่นะคะ วันนี้เราก็พามาเข้าครัวอีกเช่นเคยนะคะ แต่ว่าวันนี้เราก็จะพามาทำ ผักกาดจอกันนะคะ พอดีเราไปตลาดนะคะ เห็นผักเห็นผักกวางตุ้งที่มันมีดอกกำลังสวยเลยนะคะเนี่ย นะคะ ก็เลยนึกได้ว่า เอ้ย เราไม่ได้กินผักกาดจอตั้งนานแล้วเนาะ เราก็เลยจะมาทำผักกาดจอกัน เดี๋ยวมาดูเครื่องปรุงของเราเลยนะคะ ก็จะมีกะปิ กระเทียมหอม กระเทียมเจียวนะคะ แล้วก็จะมี น้ำมะขามค่ะ น้ำปลาร้านะคะ แล้วก็ พริก พริกขั่ว ถั่วเน่านะคะ เราใช้ถั่วเน่าสองแผ่น แล้วก็จะมีเครื่องปรุงรสก็จะมีน้ำปลา ผงปรุงรส เกลือ แล้วก็น้ำตาล แล้วก็ซี่โครงหมูของเราค่ะ ก่อนอื่นเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ เรามาตั้งน้ำให้เดือดกันเลยค่ะ หลังจากที่ที่เราตั้งน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่เกลือลงไปเลยนะคะ เราก็จะใส่ซี่โครงหมูของเราลงไปเลยนะคะเพื่อน เลย เราก็จะต้มซี่โครงหมูก่อนนะ ก็จะต้มไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดฝาไว้ก่อนเลยนะคะ ในระหว่างที่เรารอนี้เราก็จะมาโขลก เครื่องแกงของเรากันก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือโขลกกระเทียมกันก่อนนะคะ กระเทียมลงไปเลย เยอะๆ โครกเรามันเล็กไปหน่อยหรือเปล่าคะ ก็ไม่ได้แวะอ่างศิลาสักที โขลกไปเลย แล้วก็จะใส่หอม หัวหอมลงไปเลยนะคะ ใส่ไปเลย โขลกต่อไปเลย แล้วก็จะโขลกละเอียดหน่อยนะคะ เพื่อนจะใช้หอมแดงหรือหอมแขกก็ได้นะคะ กระเทียมก็เหมือนกัน จะใช้กระเทียมจีนกระเทียมไทยก็ใช้ได้หมด แต่ว่าวันนี้เราใช้กระเทียมไทยนะ เพราะว่าเรามีกระเทียมไทยพอดี นั้นเราก็จะใส่กะปิลงไปเลยค่ะ อ่ะ ไม่ออกอีก ก็โขลกประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปเอาใส่หม้อกันเลย อ่ะ เดี๋ยวใส่หม้อกันเลยค่ะ หลังจากที่ ซี่โครงหมูของเราก็ต้มมาพักหนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะใส่ พริก ใส่เครื่องแกงของเราที่โขลกไว้เมื่อกี้เนี่ย
ใส่
ใส่ไปเลย
แล้วก็ใส่เครื่องแกงไปเลยค่ะ
เอาน้ำล้างครกซะหน่อยก่อน ใส่ไปเลยนะคะ ตามด้วยถั่วเน่าของเรานะคะ ใส่ไปเลย แล้วก็ผงปรุงรส ก็น้ำตาล นิดหน่อยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ น้ำตาล แล้วก็ปลาร้าเรา แค่นี้พอ เดี๋ยวเราค่อยมาชิมรสกันก่อน ซี่โครงหมูของเราก็วันนี้ก็คงไม่ต้องต้มนานเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า เพราะว่าเราก็หมักด้วยน้ำสับปะรดแล้วเนาะ มันก็จะเปื่อยง่ายหน่อย เพราะว่าถ้าเราไม่หมักน้ำสับปะรดมันก็จะเปื่อยยากนิดนึง จากนั้นเราก็จะใส่ผักกาดของเราลงไปเลยนะคะ ผักกาดของเรา มันเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วผัก ผักกวางตุ้งมันก็จะเริ่มมีดอกแล้วเนาะ
มีดอกและสวยและหวานด้วยนะคะดอกกวางตุ้ง
อ่า มันมีดอก อ่อนๆอวบๆใส่ไปเลยใส่เยอะๆเลยเนาะ ใส่ไปเยอะๆ หลังจากที่เราใส่ผักกาดไปแล้วนะคะ เราก็จะปิดฝาไว้ก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวให้ผักกาดมันเรามันเปื่อยๆก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาชิมกันนะคะ หลังจากที่เราใส่ผักไปพักนึงแล้วนะคะ ผักของเราคงเริ่มจะได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่น้ำมะขามเปียกไปเลยนะ ที่เรายังไม่ใส่น้ำมะขามเปียกเพราะว่า อ่า ถ้าเราใส่ไปเลยเดี๋ยวผักมันจะเปื่อยช้าเนาะ เราก็จะใส่ทีหลัง เราก็จะใส่ไปก่อน เดี๋ยวเราให้มันเดือดสักนิดนึงก่อนแล้วค่อยมาชิมกัน หลังจากที่มันเดือดอีกรอบนึงแล้วนะคะ เราก็จะมาชิมก่อน ว่ามันเป็นยังไง ยังไม่เปรี้ยวเนาะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ให้มันเปรี้ยวสักหน่อยนึง ผักกาดจอของเราก็จะออกมาเปรี้ยว เปรี้ยวนิดหวานหน่อยแล้วก็เค็ม ไม่มากเท่าไหร่นะคะ แล้วแต่ใครชอบรสไหนก็ปรุงรสตามชอบใจอ่ะเนาะ
ใช่ค่ะ
เราก็จะให้มันเปรี้ยวๆนิดนึง ก็จะมันออกเปรี้ยวหน่อยๆ บางท่านก็ ก็อาจจะไม่ชอบใส่น้ำตาลเนาะแต่ว่าเราก็จะจะใส่น้ำตาลนิดหน่อย บางบางที่เขาก็ไม่ใส่ปลาร้านะคะก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละที่ ของแต่ละคน
ใส่ปลาร้าได้
อ่าก็ใส่ได้ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรก็ไม่ใส่ เพราะว่าทางเหนือบางต่างบางจังหวัดเขาก็เขาก็ไม่ใส่ปลาร้าเหมือนกัน ชิมอีกรอบนึงก่อน ได้ละ เปรี้ยวได้เค็มได้หวานได้ละ เดี๋ยวเราก็จะต้มไปอีกสักนิดนึงนะคะ ให้ผักของเราเปื่อยอีกหน่อยนึง หลังจากอ่าผักกาดจอของเราก็ได้ที่แล้วนะคะเพื่อน หน้าตาก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะใส่ พริกของเราลงไปเลยนะคะ ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ เผ็ดก็ใส่เยอะเลย
พริกก็จะหอมค่ะพริกขั่ว
อ่า แล้วก็ตามด้วยกระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้นะคะ ใส่เข้าไป หอมเลยทีนี้ ประมาณนี้เลยเนาะ นะคะนี่ เดี๋ยวเราก็จะปิดเตาเลยนะคะ แล้วผักกาดจอของเราก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องวินนี่ ไดอารี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขอตัวไปทานก่อนนะ